สวัสดีครับเราโอ๊ตกลับมาคณะคลิป Open Box ไวกานะครับผมวันนี้เป็นบล็อก
03
CP03 นั่นเองครับผมอยู่กับแอดเบนแล้วก็แอดเน็ตนะครับผมมาช่วยกันเปิดนั่นเองโอเคเป็นไงไปดูเลย
ใช่แล้ว
อันนี้มี5สีเหมือนเดิม
ใช่วันนี้มี5-4เหมือนเดิมสำหรับบล็อกนี้นะครับผม
บริการ 5สี เพราะว่า
เขียนผมข้างกล่องก็ไม่มีอะไรมี Expecta นะครับผมข้างหลังมีแฟกเบิร์กอุกกาบาตแล้วก็ท่านกรีดอนโอเค
ก็ในบล็อกนี้จะมาพูดถึงตัวที่น่าสนใจหลักๆ meta ปัจจุบันก็คือพวกแฟกเบิร์กในวันนี้นะครับ
เพราะว่าอันนี้เป็น03ซึ่งมีสายใหม่เพิ่มขึ้นแล้ว
ใช่แล้ว ใช่ใช่ก็จะไม่ได้มีแค่สายหลักสายรองอย่างเช่นบาเตียนเฮกซาออฟหรือว่า
ใช่ บลูส์โนนาอะไรอย่างเงี้ย
สีฟ้าบูธบาโลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพวกท่านกรีดอนในวันนี้เข้ามาด้วยโอเค
แต่ก็มีของซับนะแต่ก็มีของซับมานิดนิดหน่อยหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วแล้วก็เปิดมาก็จะเจอกับ
โอเค
promo SP ใช่ไหมหรือ
หลายลาย
ไม่ใช่ promo จะเป็น common ในบล็อกนะผมเป็นไล่ๆเป็นของกรีดอนแล้วก็เนโตโรลิงเกอร์แล้วก็แฟลกเบิร์กแล้วก็
ไม่ใช่ไลน์ ใช่ ใช่
common ของเนโตโรลิงเกอร์นั่นก็คือ
อุกกาบาต
อุกกาบาต
ออเดอร์อุกกาบาตหรือเซตออเดอร์นั่นเองนะผม
ใช่ เพราะว่าในซองเขาไม่มีให้ ถ้าเกิดไม่มีคนนี้ก็คือใช้เล่นไม่ได้
ใช่
ใช่แต่
ใช่มันเป็น
เออ
common นั่นเอง
ใช้สูงสุด16ใบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่
ก็คือเปิด4บล็อก
โอเค
ประมาณนั้น ถ้าเราเขาจะเล่นอุกกาบาตนะใช่โอเคก็เลยเปิดซองซองหนึ่งบล็อกหนึ่งจะมีซองทั้งหมด
20ซอง
ใช่แล้ว
โอเคเปิดมาเป็นออเดอร์ซอก้านะครับผมสีเขียว
ระหว่างที่เว็บไอเว็บเปิดนะครับผมก็จะพูดถึง rate
แล้วก็สีเขียวนะครับผม
ก็คือจะมีการ์ดระดับ DSR 2 แบบการ์ด SP 40 แบบการ์ด Triple Rare 10 แบบ
หนึ่งซองมี4ใบนะครับผม
Double Rare 15 แล้วก็สุดท้ายคือ rare นะครับ30 แบบนะครับผม
โอเค
ไปเปิดลุยโลด
หนึ่งซองก็จะมี4ใบ แล้วก็คาแข่งกันโอเคต่อมาเป็นสีแดง
ใช่แล้ว
สีน้ำเงิน
แล้วก็
สีเหี้ยเลยสี
จะเห็นว่าโอ้ย SP
<laughs> แล้วก็เป็น SP สีเขียวนะครับผม
ใช่แล้ว
เป็นสีอันนี้ก็
ก็อันนี้จะเป็นคีย์เทคนะครับผมจะมี skill นั่นก็คือเมื่อ boost นะครับผมจะ boost เซตยโซ แล้วก็จิ้มหนึ่งตัวบวก 2,000 นั่นเอง
ใช่แล้วจะมีทุก clan ใช่จะ
ก็ ทุกสี
ทุกสีใช่
มีทุกสีใช่ก็คือเป็นของสามัญที่ต้องเก็บนะครับผม
ใช่
สำหรับใครที่เล่น Vanguard ภาค Overdress ตอนนี้
เอ้ยสีเหลืองยังไม่
สีเหลืองยังไม่มี
โอเคต่อมาเป็นออเดอร์สุดเก่งของ
อุ้ย
boost นะครับผม
SP อีกใบนะครับผมเป็นของอุกกาบาต
โอเคครับผม เนโตรเลงเกอร์ SP นะครับผมเกรด2อันนี้น่าจะเป็นลายๆไม่ใช่นะครับผม
ใช่แล้ว
จำไม่ได้
เป็นตัวเล่นเป็นตัวเล่นเป็นตัว support
โอเค
เอามายืนข้าง
หน้าคล้ายๆกันนะครับผม
แล้วก็นี่ฝึกเก่งนะครับผมจะใช้ไม่ใช้แล้วแต่คนอาดุลยพินิจของเด็กนะครับผม
โอเคครับผม
ตัวนี้ใช้ได้อยู่
นี่สายใหม่นะ ครับของสีเขียว
triple rare ใช่เป็นลายใหม่แฟกเบิร์กนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมต่อมาเป็นเกรด3นะครับผม Expecta สีเขียวนี่
ใช่เป็น meta ใหม่นะครับผมของบล็อกนี้ค่อนข้างเก่งอยู่
แฟกเบิร์กนะครับผมสำหรับแฟกเบิร์กนะไม่ใช่เอเปกตานะเอเปกตาคือจะทำให้สีแดงกันคุกได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่า
ใช่แล้ว
ใหญ่
เมื่อตีเสร็จมันจะถอดไส้ทั้งหมดลงหลุมนะครับผม
ใช่แล้ว ก็คืออารมณ์ประมาณว่าอยากขังก็ขังไปเดี๋ยวโพสโซเอาหมดละ
SP ยูจีนท่านยูจีนนั่นเองนะผม
ก็ SP 1บล็อกจะมี5ใบเนาะ
เหมือนเดิม
สี่ใบ
4 ใบ
5ใบ5ใบ
สี่ใบสี่
5ใบเหรอ
5ใบ5 ใบ1บล็อก5ใบ
ห้าใบ
เหมือนเดิมนะผมก็เหมือนของบล็อก2กับบล็อก1
SP ออกมาอีกแล้วนะครับกับสีเหลืองนะฮะ
โอเคต่อมาเป็นออเดอร์บูด้านะครับผม
บุดด้า
ใบนี้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับผมเพราะบล็อก4อาจจะมี Dark Stain เหตุการณ์
โดน limit
เขาเรียกว่าอะไรนะประวัติศาสตร์กับ Dark Stain นะครับผมอาจจะโดน limit ได้นะครับผมถ้าไทย limit นะ
กำไว้แน่นๆ
กลับมาแน่นๆต่อมาครบแล้วนะผมออก SP 5ใบเป็นของกรีดอนนะครับผม
เดี๋ยวเข้าเรื่อง
เฮ้ยท่านกรีดอน
โอเค ประมาณนี้สำหรับ SP นะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ตอนนี้เราก็จะ speedrun ในการเปิดซองไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยวะซองหนึ่งเหรอโอ้ยเชี่ย
นี่จะเป็น
เฮ้ยคมจัด
คุ้มจัดเลย
คีน้ำเงินกับคีเทานะครับ เทคเดียวกันเลยเทคบูทยาโซสองอัน ก็บล็อกนี้4บล็อกก็น่าจะครบแล้วเกินนิดหน่อย
ใช่ใช่มันจะมีพวกเศษ double rare กับ rare ที่มันเกินมา
เรียกว่าบล็อกนี้สามัญไม่ได้เยอะมากดีกว่า
ใช่ใช่ แต่ถามว่าเปิดเพื่อเอาอะไรก็เปิดเพื่ออยากเล่นสายใหม่นะครับผม
กับ
แล้วก็มี
ใช่
ของเล่นใหม่ๆนั่นเองครับผม
ใช่ใช่
คีที่ต้องเก็บยาว
ใช่แล้ว
ใช่
แต่บล็อกหน้าของจริง
ใช่แล้วแล้วก็
ใช่ครับบล็อกหน้าเป็นมหากรรม meta นะครับผม
ใช่แล้ว
ทุก deck จะกลายเป็น meta
เพราะทุก deck จะมีเกรดทุกสีจะมีเกรดสี
ทุกสีทุกสี อ่า
ใช่
แล้วก็ระหว่างที่เราเปิดนะครับก็ ท่านใดสนใจอยากเปิดซองเล่นแบบเรานะครับผมที่ร้านการ์ดเยลโลบีมีจำหน่ายนะครับผมในราคาใช่แล้ว
ใช่ครับผมเพียงบล็อกละ 900เอง แล้วก็มี SP ขายแยกนะผมสามารถไปติดต่อ ซื้อได้นะครับผม
ใช่ครับทางเพจ Yellow Bee นะครับผม
ใช่แล้วครับผม
อันนี้ก็เราก็ยืมพื้นที่ถ่ายทำของร้าน Yellow Bee นะครับ
ใช่แล้วครับผม
โอเคหมดไปกับบล็อกที่1นะครับ
ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับบล็อกที่1ก็เดี๋ยว
จะ recap ให้ดูอีกทีหนึ่ง
recap ให้ดูอีกทีใช่
อ๋อแล้วก็ลืมแจ้งนะครับถ้าเกิดคลิปที่อันนี้ที่แอดเวฟตัดนะครับต้องบอกว่า CEO เราเป็นคนตัดนะครับทุกคลิปนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ตัดลงก่อนงานสำโรงนะครับงานจะมีงานสำโรงที่คิดเองคิดจัดนะครับผมวันที่29ถึง30เอ้ยใช่ไหม 26 26ถึง27ใช่
26 27
<laughs>
26 27
ไปวันไหนเนี่ย
ไปเป็นวันจันทร์อย่างค่ะ
ใช่แล้วก็สามารถไปเจอพวกเราได้ที่งานนะครับพวกเราทุกคนไปที่งานสำโรงกัน2วันเลย
โอเคครับผม
โอเค
ก็จะมีทั้ง
แต่บางคนก็จะไปเล่นแวนยุ่นกับแวนไทยนะครับผม
ใช่แล้วใช่ครับ
อย่างแต่ก็จะมีแข่งทั้งยุ่นทั้งไทยเลย
ใช่แล้ว
ใช่
รวมถึงบัดดี้ไฟด้วย
ก็สามารถไปเจอ ใช่ก็สามารถไปทักทายไปเจอเราที่งานได้เลย
สำหรับ บัดดี้ไฟกับแวนไทยก็อาจจะยังลงทันอยู่นะครับผมแต่สำหรับแวนยุ่นก็เต็มแล้วเรียบร้อยนะครับผมต้องไปได้สิทธิ์จากร้านเอาเองกันนะครับผม
ใช่ ตั้งแต่วันแรกเลย ตายพี่
แค่ผมสำหรับบล็อก2ก็ SP ประมาณนี้นะครับผมโอเค
ใช่แล้ว
ไปดูกันบล็อกต่อไป
ไปต่อบล็อก 3เลยครับ
นี้
โอ้
อันนี้อะไรเคนจินใน Overwatch จ้ะ
ของแฟกเบิร์ก เกจิ
เกนจิ
ออเดอร์โคตรเก่งออเดอร์ ไปดู
เด้อแดงเด้อ
แล้วก็ระหว่างที่เปิดนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนอยากให้เราแบบถ่ายคลิป deck ไหนเจออะไรในบล็อกใหม่นะสามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้เลยครับผมเผื่อเราจะถ่ายทำให้นะครับผม
ใช่แล้ว ถ้ามีเด็ก
ใช่แล้ว
ถ้ามีเด็กด้วยนะประเด็นเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีแหละแค่ขี้เกียจจัดกัน
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
อย่างยูจีนอย่างเงี้ย
คุ้มละคุ้มละคุ้มละ
เฮ้ย
พูดกัน
คุ้มละ
ไอ้เหี้ย
บล็อกนี้เป็นคุ้มชาติ
เหลืองใบเดียวกูจะเครซี่
สีเทาอยู่ไหน
เอ้ยออกมาครบแล้วคีไอพีอะไร
โอเค ก็หมดไปแล้วครับของกับบล็อกที่3อย่างรวดเร็วก็จะออก SP ประมาณนี้เดี๋ยว recap ให้ดูเหมือนเดิม
ใช่แล้วครับผม
โอ้โห
ไปโหลดบล็อกสุดท้ายภาวนา DSR
ว่ายไหนเฮียสีเขียว
มันต้องมีบ้างแหละบล็อกเราอะ
ของพี่ออกมาแล้วไงคี
นะ
เขียวไอพีอะ
เฮ้ยเอาเดียอาร์สิโร
DSR ดีวะ
เดียได้ด้วยเหรอ
ต้อง DSR ดีวะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วอ่ะเอาไปเปิดให้
ตัวกูอันหนึ่งอะ
ลองให้เลย
ให้เลยเพราะไอพีอยู่นั่นแหละ
ไอ้มันอาจจะเปิดได้
ไอพี
DSR ก็ได้ใครรู้
เพราะไอพีอยู่นั่นแหละ
อันนี้น้ำเงิน มัน
แต่ขอบ SP ที่กูถืออยู่สีมันแบบลุ้งๆแปลกๆเหมือนจะเป็นเต็ก
เซ็กโคโช
เหลืองอ่ะ
เชิญ
เฮ้ย
SP พี่เป็นแม่งบล็อกหนึ่งอะ เกินด้วยไอ้เกินบล็อกอะบล็อกหนึ่งมี5ใบใช่ไหมได้6ใบอะ
ใช่อ่ะ
เฮ้ย
ท่านกีดอนรู้นะ
สีเหลืองอ่ะ
ขาดอย่างเดียวนะของพี่เป็นอะขาดอะไรรู้ปะ
โอเค
ขาดคีดอนบัว
ก็มารอลุ้นกับ SP ใบสุดท้ายนะครับผม
มา
โอ้โห
เชิญเฮ้ยอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงอย่าดึง
เชิญเชิญเชิญเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
แรง สีแดง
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 ส่งแล้วใช่สีแดงเหรอ
อันนี้ท่านเกนจินะครับท่านเกนจิในวัด
กจิกจิ
เบอร์ท้าย
ทิกเกอร์เปล่า
SP หรือ DSR
เดดแอร์
เดดแอร์
DSR DSR
เอพี
SP
ป๊าบตก
13,000สีเหลือง ใครวะ ใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยสีเหลืองเลยนะเว้ยมึงได้สีเหลืองทั้งสองใบเอ็น
ใครวะไอ้เหี้ย
กูขออนุญาตอ่านเทคไม่เคยอ่านเลยไม่เคยคิดจะอ่านด้วย
เพื่อน
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard ถ้าบนมือมี4ใบหรือต่ำกว่า counter blast 1เปิดกอง5ใบเลือกเกรด3ไม่เกิน1ใบคอ เย็ดแม
เก่งสัต่ว์
จะร้องไห้จะร้องไห้
แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเห็นนะครับในบล็อกนี้ก็จะมีตัวอย่างตัวนี้เป็นหมาเงานะครับผมที่เคยออกมาใช่ที่เคยออกมาเป็น
ชาโดว์โคร
promo Discord นะครับผมเป็นวันหมาโลกก็มีออกมาให้แล้วใช่
วันสุนัขโลก
ก็คือเป็นตัวเดียวกัน
ใช่ใช่
วันหมาโลกโคเลสเลวเลย
ใช่ตัวเดียว ก็ใส่ได้แค่4ใบนะรวมกัน
อย่าเผลอไปใส่นั่นสีนี่สินะ
ไม่ได้นะตัวเดียวกันใช่มันบอกอยู่นะเป็นชื่อนี้โอเค
ใส่ไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้
แล้วก็อันนี้ก็เคยลงเขาเรียกว่าอะไรนะ
promo ใช่ไหม
promo มาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการเปิดบล็อกของบล็อก3นะครับผมก็สรุปจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูโอเคผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ SP ของ4บล็อกของเราตัวเองนะผมไม่ซ้ำเลย
ใช่ก็คือบล็อกหนึ่งจะมี SP 5 แบบ
ใช่
เปิด4บล็อกก็จะมีทั้งหมด20 แบบตามนี้นะครับผม
ใช่ตามนี้นะครับผม
จะมีขาดแค่บางตัวเพราะว่าเราไม่ได้เปิดกันเยอะขนาดนั้น
ใช่ครับผมโอเคสำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรละขอบคุณสถานที่ครับร้านเยลโลบีกาเจลครับผมแล้วก็สามารถมาสั่งซื้อบล็อกกับพวกเราได้นะผม
ใช่
Otsuuu
ใช่
ก็คือผ่านทางช่องทางเยลโลบีกาเกมได้เลย
ใช่แล้วทางเพจ
ก็คือสั่งกับร้านได้เลยทางเพจ
ไอเวฟมันจะแปะรูปไว้ให้ทั้งเพจเยลบีแล้วก็เพจ
ร้าน
Otsuuu นะครับผม
ใช่ครับผมโอเคสำหรับนี้ขอบคุณสถานที่ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับผมเพื่อติดตามงานแข่งข่าวสารต่างๆนะครับผม
ใช่แล้วซึ่งที่เราเปิดคลิปเป็นคลิปเปิดบล็อกพวกนี้เพื่อให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า rate ในการเปิดบล็อกคุ้มไหมทุกคนอยากลองเปิดไหมอะไรพวกนี้ใช่แล้วแล้วก็ใครที่อยากลองเหมือนเดิมใครที่อยากให้เราจัด
เป็นยังไงอ่า ฮะ
deck อะไรมาแข่งกันมาตีกันในช่องก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ใช่แล้วครับผมสวัสดีไม่มีแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายเช้า
ทำไมหมัด
เจอกันเจอกัน
ทำไมหมัด